ถ้าคุณกำลังจะขึ้นเครื่องบินแล้วจู่ๆสุนัขตำรวจกระโจนขวางนักบินต่อหน้าต่อตา และทั้งเที่ยวบินต้องถูกยกเลิกเพราะกระเป๋าต้องห้ามที่หายไปอย่างลึกลับ คุณจะทำอย่างไร เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความวุ่นวายในสนามบินธรรมดา แต่คือความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย และสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าอาจเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไป สุนัขตำรวจพุ่งขวางนักบินปริศนา ทั้งเที่ยวบินถูกยกเลิกเพราะกระเป๋าต้องห้ามที่หายไปอย่างลึกลับ แสงไฟสีขาวสว่างวาบในสนามบินสะท้อนกับพื้นเงาเย็น เสียงประกาศเรียกผู้โดยสารดังแทรกสลับกับเสียงล้อกระเป๋าลากเสียดสีกับพื้น กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดยังลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ผู้คนสับสนวุ่นวายแต่ก็พยายามเดินให้เร็วขึ้นตามเส้นทางที่กำหนด จู่ๆสุนัขตำรวจพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดเห่าลั่น เสียงต่ำทุ้มก้องสะท้อนจนผู้โดยสารรอบข้างหยุดชะงัก ขนของมันตั้งชันดวงตาจ้องไปยังนักบินที่กำลังเดินผ่าน ชุดนักบินสีเข้มสะอาดแต่ท่าทางของเขากลับแข็งทื่อ ร่างสุนัขพุ่งทะยานขวางตรงหน้า ผู้โดยสารร้องเสียงหลงหลบกันแทบไม่ทัน นักบินชะงักหยุดหายใจชั่วขณะราวกับถูกตรึงกลางสายตานับร้อยคู่ เสียงวิทยุสื่อสารของเจ้าหน้าที่ดังแทรกสะท้อนเป็นจังหวะตึงเครียด หยุดตรงนั้น เสียงเจ้าหน้าที่สนามบินตะโกนก้อง นักบินยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นไม่ก้าวไม่ถอย เหงื่อเม็ดเล็กๆผุดตามไรผมแม้อากาศในอาคารเย็นเฉียบ สายตาทุกคู่เริ่มมองหาที่มา กระเป๋าเดินทางที่ควรอยู่ข้างนักบินกลับหายไป เพียงเสี้ยววินาทีทุกเสียงพูดคุยเงียบสงัด มีเพียงเสียงหอบของสุนัขตำรวจที่ยังตรึงสถานการณ์ให้น่าหวาดหวั่น ผู้โดยสารบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นบันทึกภาพ บางคนก้มลงเก็บข้าวของราวกับเตรียมหนีออกไปให้ไกลที่สุด เจ้าหน้าที่พยายามควบคุมฝูงชนแต่เสียงซุบซิบกลับยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ คำว่าระเบิดกระเป๋าต้องห้ามเล็ดรอดในอากาศเย็นชืด กลิ่นเหล็กอับชื้นจากเครื่องตรวจโลหะโชยเข้ามาในโพรงจมูก ทำให้รู้สึกเหมือนมีรสขมฝาดติดปลายลิ้น ฝ่ามือเย็นเฉียบร่างกายตึงแข็งเหมือนถูกดึงเข้าสู่แรงกดดันที่ไม่อาจต้าน ทุกคนรอคอยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวที่จะเปลี่ยนทั้งบรรยากาศ นักบินค่อยๆหายใจเข้าลึก เสียงสูดลมฟังชัดเจนในความเงียบ แววตาของเขาวาววับคล้ายกำลังซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด สุนัขตำรวจคำรามต่ำเสียงสั่นสะท้านในอกของทุกคน นักบินก้าวช้าๆไปข้างหน้าเพียงครึ่งก้าว เสียงฝีเท้ากระทบพื้นก้องดังกว่าปกติราวกับสะท้อนในหูของผู้โดยสารทั้งอาคาร เจ้าหน้าที่สองนายรีบวิ่งเข้าประกบ มือข้างหนึ่งยกขึ้นชี้ไปที่นักบิน อีกข้างกำแน่นอยู่บนด้ามปืนประจำกาย นักบินเงยหน้าขึ้น แสงไฟจากเพดานสะท้อนในดวงตาของเขา ดวงตานั้นมืดสนิทไร้ประกายเหมือนหลุมลึกที่ดูดกลืนทุกอย่างเข้าไป ความเงียบเริ่มหนักอึ้งจนเหมือนกดทับลงบนบ่า เด็กเล็กในมุมหนึ่งเริ่มร้องไห้แผ่วเบา เสียงสะอื้นนั้นยิ่งตอกย้ำความไม่แน่นอนที่กำลังปกคลุม ทันใดนั้นสุนัขตำรวจพุ่งเข้าหานักบินอีกครั้ง ฟันขาววับอ้ากว้างจนเห็นความคมชัดเจน เสียงเห่าดังก้องเหมือนฟ้าผ่าในที่ปิด ร่างผู้โดยสารหลายคนทรุดลงกระทันหันเพื่อป้องกันตัวเอง แต่สิ่งที่ทุกคนคาดว่าจะได้ยินกลับไม่ปรากฏ ไม่มีกระเป๋าไม่มีกลิ่นระเบิด มีเพียงเสียงกระแทกโลหะบางอย่างที่ดังมาจากด้านหลัง เมื่อหันไปมอง สายพานลำเลียงกระเป๋าหยุดหมุนกระทันหัน กระเป๋าใบหนึ่งที่ไม่มีเจ้าของไหลตกลงมากระแทกพื้น ตัวกระเป๋าเป็นสีดำด้านไม่มีสัญลักษณ์ไม่มีป้ายชื่อใดๆ เสียงหายใจของฝูงชนดังระงมปนกันเป็นจังหวะเร่งร้อน นักบินที่ยืนนิ่งเมื่อครู่กลับก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว ดวงตาของเขาเบนไปทางกระเป๋าใบนั้นราวกับกำลังเห็นสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นจากกลไกลลอกของกระเป๋า เหมือนบางสิ่งกำลังจะถูกปลดปล่อยออกมา ผู้โดยสารหลายคนกรีดร้องรีบวิ่งหาทางออก ไฟในอาคารสนามบินกระพริบวูบ เงาสะท้อนบนพื้นเงางามสั่นไหวเหมือนคลื่นน้ำ บรรยากาศเย็นเยือกยิ่งกว่าช่วงก่อนหน้า เจ้าหน้าที่ก้าวเข้าหากระเป๋าอย่างระมัดระวัง ปืนเล็งตรงไปข้างหน้า สุนัขตำรวจยังคงคำรามเสียงต่ำสม่ำเสมอเหมือนสัญญาณเตือน นักบินปริศนาชูมือขึ้นช้าๆริมฝีปากของเขาขยับเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอด เหมือนพูดคุยกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตน ร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย แววตาที่เคยแข็งกร้าวกลับแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว ไม่ใช่ต่อเจ้าหน้าที่ไม่ใช่ต่อสุนัข แต่ต่อกระเป๋าใบนั้นที่ยังคงวางนิ่งอยู่บนพื้นเย็นแข็ง เสียงกลไกภายในกระเป๋าดังอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้นรัวถี่เหมือนหัวใจที่เต้นผิดจังหวะ ผู้คนที่ยังเหลือในพื้นที่แทบไม่กล้าหายใจ กลิ่นโลหะคลุกคลุ้งราวกับสนิมผสมกับเขม่าวดำ ลอยเข้ามาแทงจมูกทุกคนจนแสบ ความมืดเริ่มคลืบคลานอยู่ตามมุมอาคาร แม้แสงไฟจะยังส่องแต่ความรู้สึกกลับเหมือนกำลังถูกกลืนเข้าสู่เงาลึกลับ นักบินกัดฟันแน่น เหงื่อไหลรินเป็นสายลงตามขมับ สายตายังคงตรึงอยู่กับกระเป๋า ราวกับรู้ว่าเมื่อมันเปิดออกโลกทั้งใบจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จากภายในกระเป๋าไม่ใช่ระเบิดไม่ใช่อาวุธ แต่เป็นกล่องโลหะขนาดเล็กสลักลายแปลกตา สัญลักษณ์โบราณที่ไม่มีใครในที่นั้นเคยเห็น แสงสีแดงจางลงเหลือเพียงประกายเรืองรองอุ่นๆ สุนัขตำรวจหยุดคำรามดวงตาเปลี่ยนจากแข็งกร้าวเป็นสงบนิ่ง เจ้าหน้าที่ประคองกล่องนั้นขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ความเงียบปกคลุมอีกครั้งแต่คราวนี้เต็มไปด้วยความสับสน นักบินปริศนาทรุดลงนั่ง หายใจหอบรุนแรงเหงื่อท่วมร่างเหมือนหมดเรี่ยวแรง เขาเอ่ยเพียงคำเดียวเสียงสั่นพร่า มันไม่ควรออกมาที่นี่ เจ้าหน้าที่รีบเข้าควบคุมตัวเขา ผู้โดยสารค่อยๆถูกอพยพออกไปทีละกลุ่ม เสียงประกาศแจ้งเลื่อนเที่ยวบินดังซ้ำไปมาในอาคาร สนามบินที่เคยจอแจบัดนี้กลายเป็นความว่างเปล่า บนพื้นเย็นเศษฝุ่นยังคงลอยวนจากการแตกตื่นเมื่อครู่ กล่องโลหะถูกปิดผนึกไว้แน่นหนา ไม่มีใครพูดถึงมันอีกแต่ร่องรอยความหวาดกลัวนั้นยังคงอยู่ สุนัขตำรวจนั่งนิ่งหูตั้งดวงตายังคงจับจ้องไปที่กล่อง ราวกับรู้ว่ามันไม่ใช่เพียงสิ่งของ แต่เป็นบางสิ่งที่ถูกซ่อนมานาน และการที่มันปรากฏในสนามบินครั้งนี้ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ใหญ่กว่านั้น